ก็ทุกอย่างไปเลยลูก ทุกอย่างแบบคบไม่ได้อ่ะ คบไม่ ได้อ่ะทุกอย่าง
Everything in red is not identifying with anything,
แบบคบไม่ได้อ่ะ
not having to do with anything.
มันก็ไหม้ไปดิทุกอย่างก็แบบไหม้มันก็ทั้งไหม้ไปด้วยกันเลย
Disengage everything. Disengage.
ดับล้างไปเลยลูกไม่ใช่คบ
Disengaging
ค้าสมาคม
everything is not
อนัตตาคบมันได้ยังไง เล่า
socialize with everything. It is
อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างมันอย่างนี้เลย
everything
อนิจจังทุกขังอนัตตาเลยทุกอย่าง
is anicca.
มันคบไม่ได้
Can't socialize with everything.
ดังนั้นก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปเลยสิ
So let
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
go
ว่างล้างเลยลูก
is
ไม่ใช่คบค้าสมาคมอยู่
to dissolve everything,
คบได้เหรออนิจจังทุกขังอนัตตาน่ะมันคบได้
do everything, itself,
แต่ทุกข์นะ
to identify with everything. It is anicca,
ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าทุก
dukkha.
อย่าง ทุก
It is dukkha. Everything is
มันยังไม่เอาตัวมันเองเลยทุกอย่างเนี่ยทุกอย่าง
suffering.
มันยังไม่เอาตัวมันเองเลย
Doesn't hold on grasp on.
อนิจจังยังทิ้งอนิจจังเองเลย
Anicca is let go of anicca.
อนัตตาก็ไม่เอากันในอนัตตาเองทุกอย่างเนี่ยมันไม่เอากันในตัวมันเองอยู่แล้วไง ตัวมันเองมันยังไม่ครอบตัวมันเองเลยทุกอย่างเนี่ย
Doesn't have anything to do with itself.
ขนาดทิ้งมันยังทิ้งตัวทิ้งเอง
Let go is let go of
ขนาดไม่ เอามันก็ยังไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
even not grasping, not grasping
ตัวมันเองมันยังไม่ครอบตัวมันเองเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
Everything is not
ดังนั้นจะอย่างไร
on to itself.
ก็ไล่ร่องรอยล้างสิ สิ่งที่มัน ไม่เกี่ยวกับไม่ไปด้วยกันทุกเรื่องไป
To dissolve everything,
ทุกสิ่งทุกอย่างไประดับล้างไปเลย
Everything is to disengage, the disengage, extinguish, and dissolve everything.
เดี๋ยวดับล้างไปเลยไล่ร่องรอยล้างไปเลยลูกตัดสู้ช่วยไปเลย
Dissolve everything, dissolve
จบช่วยไปเลย ที่มันยุ่งมาก็มันเมื่อแต่ครอบค้าสมาคมเนี่ยมันก็ยุ่งมาเรื่อยๆ
Trouble comes from trying to do something with everything,
ต้องตัด รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เอาแม้กระทั่ง
having something to do with everything is enlightened,
ตัวมันเอง
but everything doesn't hold on, even itself doesn't hold
มันไม่เอาแม้กระทั่ง สภาพของมันเองมันไม่เอาแม้กระทั่งสภาวะมันเอง
doesn't have anything to do with the condition.
สภาวะมัน ไม่เอากันในสภาวะมันเองลักษณะมันไม่เอา
Any condition doesn't hold on to the condition.
กันในลักษณะเอง
Any state is the same.
สิ่งที่มันไม่เอาเนี่ยมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
It means
ตรัสรู้ดีๆ ตรัสรู้
to
ดีๆ
enlighten to this and cut.
แต่นั้นทุกอย่างก็อย่างเดียวเท่านั้นลูกไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
Everything
เลยทุกอย่าง
is only to not relate, both relating and not relating with everything.
มันแล้วมันจะไม่ขัดแย้งกับ สัจธรรม
And you won't
มันจะไม่ขัดแย้งกับความไม่ยึดติดมันจะไม่ขัดแย้งอนิจจังทุกขังอนัตตา
With anatta,
ไอ้มันน่ะมันไม่เอาตัวมันเอง
with the anatta,
แต่พอเราไปเอามันเท่านั้นแหละ
everything
มันไปขัดแย้ง
not holding on to itself.
กับ สัจธรรมของมัน
When you try to hold on
มันก็ไปขัดแย้งกับสัจธรรมของมัน
anything,
ไอ้มันน่ะ มันไม่เอาแม้
you are in conflict with the truth
กระทั่งตัวไม่เอาเองอยู่แล้วทุกอย่าง
of anatta,
มันไม่เอาตัวมันเองอยู่แล้ว
itself of everything.
อนิจจังมันไม่เคยเอากันในอนิจจัง
Because anicca never hold on
แม้แต่ทุกข์มันก็ไม่เคยเอากันในทุกข์รู้ไหม ทุกข์ตามธรรมชาติทุกข์ทุกสรรพสิ่ง มันไม่เคยเอากันในทุกข์เอง เห็นไหมต้นไม้มันก็ตายทิ้งตายมัน เอาตายที่ไหนเล่า
Even the tree is not
เป็นมันก็ไม่ได้เอาเป็นตายก็ไม่ได้เอาตาย เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนปรับมันก็ปรับทิ้งปรับมันไม่มีปรับเอาปรับ สรรพสิ่งอ่ะเปลี่ยน
You change and let go of that change.
มันก็เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนเองเปลี่ยนไม่เอาเปลี่ยนเองมันไม่มีเปลี่ยนเอาเปลี่ยน
To any change.
ดินทันดินฟ้าอากาศธาตุสี่ดินน้ำลมไฟจะปรับเปลี่ยนแบบไหนมันก็ปรับทิ้งปรับเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนตลอดเวลา
To everything.
มันไม่เคยปรับเพื่อเอาปรับมันไม่เคยเปลี่ยนเพื่อเอาเปลี่ยน
Changing, changing and pass. Never hold on to any change.
มันเหมือนกับ ว่ามันทิ้งตัวทิ้งเองกันตลอดเวลาเลยมันไม่ เอาตัวมันเอาไม่เอาตัวไม่เอาเองกันตลอด
It's the same as everything is let go.
เวลา
You can let it go.
แต่นั้นกับสังสารวัฏนี้ก็ไร้ร่องรอยล้างกันอย่าง เดียวดับล้างว่างล้างกันอย่างเดียว
So with this samsara, you just let go,
จึงจะจบ
extinguish and empty out
สังสารวัฏอ่ะมันจึงจะเลิกเป็นสังสารวัฏไง
until the samsara is no longer a samsara.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้ง ไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลย
Something that relate, both relating and not relating.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไปด้วยกันเลยทุกอย่าง นี่แหละดับล้างอย่างเดียวสังสารวัฏน่ะ
With the samsara,
ไม่ใช่ไปอยู่แค่คบ ค้าสมาคม
only to extinguish, not to do anything with the samsara, only extinguish.
ไปคบได้ไงทุกข์ทั้งนั้นน่ะ
You can't add anything to do with
อนิจจัง ทุกขังทั้งนั้น
samsara.
ไปคบได้ไงความไม่แน่นอน
Hold of anicca, dukkha, anatta is ever changing,
ไปคบความไม่แน่นอนได้ยังไง
You cannot go on or try to do anything with something that is ever changing.
ฉะนั้นกับสิ่งที่มันไม่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างก็กันไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไปด้วยกันไม่
So you something that is
เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกัน
disengaged or disengagement.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
Both relating and not relating.
รูปธรรมนามธรรมทุกสิ่งอย่าง เสมอกันหมด
All things, form and formless, all the same.
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว เองเหมือนกันไปเลย
Not related to the non-relating itself, with everything, form and formless.
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยเสมอกันไปเลย
Not related both relating and not relating
เสถียรกันไปเลย
to everything, all the same.
เพราะว่าสัจธรรมดั้งเดิมแท้จริงๆเนี่ยมันไม่มีนะทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยวมันไม่มีทั้งยึดไม่ยึดไง มันไม่มี
It doesn't have either attached or not
ทั้งไม่ไม่ไม่มัน ไม่มีทั้งใช่ไม่ใช่มันไม่มี
related or not related, disengaged or engaged,
ดั้งเดิม แท้ของสัจธรรมจริงๆเนี่ยมันไม่มีไง
or is or is not. Original,
ทั้งเอาทั้งไม่เอา
the true one, in all things. Grasping or not grasping.
มันไม่มี
Doesn't have
ยึดไม่ยึดมันไม่มีไงทั้งยึดไม่ยึด
attached or
มันจะได้ไม่ขัดแย้งกับสัจธรรมของจริง
So you won't be in conflict with the original truth.
มันไปหลงเอาหลงไม่เอามันไม่มีไงทั้งเอาไม่เอาอ่ะ
要与不要没有。
ก็บอกแล้วก่อนที่มันจะมีมันก็ไม่มีอยู่แล้วแล้วก่อนที่จะไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองอยู่แล้ว
说了，没有在没有之前，
แม้
连没有本身都没有，
แต่ไม่มีมันก็ไม่มีนะมันไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง
就连没有本身都没有，连没有本身都没有了。
ที่มันเกิดมีไม่มีขึ้นมาเนี่ยมันเป็นทิฏฐิปรุงแต่ง
所以变成有与没有，那就是一个
ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ
见解出现
ตัณหาเสี้ยมทิฏฐิ
好。
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไม่ด้วยกัน
Related,
เลย
related and not related with everything.
เรียบร้อยเลยคลายทิ้งคลายเลย
那这样子的话，
When it is released,
มันสัจธรรมเท่านั้นแหละ
I let go, the release relax,
ดั้งเดิมแท้สัจธรรมเท่านั้น
I let go, the relaxing. That is the original.
สิ่งที่มันทิ้งแม้กระทั่งตัวทิ้งเองทิ้งแม้ กระทั่งตัวทิ้งเอง
That is let go, even the letting go itself.
放的放。
ฉะนั้นทุกอย่างมันแค่สมมติ
Everything is just
นะมันแค่อุปโลกขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสมมติสิ่งอุปโลกเนี่ย
a create all the creation.
มันไม่เอาตัวมันเองอยู่แล้วมันก็แค่ชั่วคราวหมดเลย
They don't hold on
สมมติมันก็ทิ้งสมมติเองอยู่แล้วอุปโลกมันก็ทิ้งกันในอุปโลกเองอยู่แล้ว
rebirth of
แม้แต่อุปโลกขึ้นมามันก็ไม่เอากันอยู่แล้วในตัวอุปโลกนั้น
When we are
เสียธรรมจริงๆเนี่ย
they don't hold on to themselves, they are
อุปโลกที่มันแล้วแล้วไปในการอุปโลกกันอยู่ตลอดเวลาสมมติที่มันแล้วแล้วไปกันในสมมติอยู่ตลอดเวลา แต่ไอ้ที่มันหลงเข้าไปยึดเนี่ยหลงเข้าไปหลงหลงเข้าไปเอาเนี่ยหลงเข้าไปยึดหลงเข้าไปเอาเนี่ย
If we are doing this and hold on to them,
นั่นแหละเอาไว้เรียกว่าเป็นสมุทัยของสังสารวัฏ
when it is
เป็นตัวเหตุแห่งทุกข์ ที่แท้จริงของสรรพสัตว์
a cause of of
ไม่ใช่ทุกข์แบบธรรมชาติ
the samsara,
ทุกข์ธรรมชาติทุกข์แบบธรรมชาติเนี่ยมันไม่เรียกว่าสมุทัย
That is not the suffering
มันไม่เรียกว่าเป็นเหตุมันไม่เรียกว่าเหตุของทุกข์เหตุของสังสารวัฏ คนก็หลงเข้าไปยึดมันนี่แหละเอามันนี่แหละ
Something can be created, not the
ไม่ใช่ไปยุติสรรพสิ่งไง
而不是
ยุติตัวยุติเอง
All the end
ไม่ใช่ไปดับทุกข์อ่ะไอ้ดับตัวดับเอง
Extinguish any suffering that exist
ดับตัวไปคอยดับนั่นแหละลูก
that extinguishes.
ไม่ใช่ไปยุติสรรพสิ่งไอ้ยุติตัวคอยยุตินั่นแหละ ยุติตัวที่จะไปคอยยุตินั่นแหละ นั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันจบตัวจบมันยุติตัวยุติให้เลยมันจบตัวจบให้เลยสังสารวัฏเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันจบตัวจบให้มันยุติตัวยุติให้ มันจบตัวคอยจบให้ ถ้อยตัวคอยจบเนี่ยมันไม่จบซะเองอ่ะ
The attempt
ตัวคอยจบเนี่ยมันยังเป็นตัวเกิดดับอยู่นะมันเป็นตัวก่อเกิดอยู่
to end
它是在
that is the birth.
นั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนั่นน่ะเรียบร้อย
所以那些无关连无关本身也无关之外的话，
นอกเหนือเกิดนอกเหนือดับ
超越
That is
生与灭，
นอกเหนือการคอยเริ่มคอยจบไปเองนอกเหนือเกิดนอกเหนือดับไปเองนอกเหนือการวนเวียนไปเอง
超越掉科研开始
to release beyond any beginning or ending,
超越掉所有的循环，
นอกเหนือเอาไม่เอาไปเอง
生与灭，超越掉要与不要，
แล้วมันก็นอกเหนือทั้งไม่ไม่ไม่ไปเอง
那这样的话，超越不与不不，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ย
那些连无关的，连无关本身也无关的话，超越
มันนอกเหนือตัวเกี่ยวนอกเหนือตัวไม่เกี่ยวไปเอง
关联与不关联，
and not related.
自然的。
แล้วก็นอกเหนือทั้งไม่ไม่ไม่ด้วย
自然也
Beyond
นอกเหนือไปเอง
超越不与不不。
it.
เพชรเม็ดเดียวเนี่ยกูก็ปิ้นให้ดูแล้วปิ้นให้ดูอีกก็ไอ้เม็ดเดิมเม็ดเดิมเม็ดเดียว
Same.
มันไม่มีหลายเหลี่ยมเนาะ
I'm just showing you from all the angles.
คำว่ามีหลายเหลี่ยมก็คือมันมาหลายทิฏฐิไง มันทิฏฐิมันอุปโลกขึ้นมา หลายแง่หลายมุมมองหลายมุมมอง หลายแง่หลายมุมแห่งการรู้แห่งความ เห็นความหมาย มันเลยต้องพลิกให้ดู ล้างให้ดู แง่ไหนก็ล้างในแง่นั้นมุมไหนก็ล้างในมุมนั้น
Whatever that is,
นะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวในโลกมันจะนอกเหนือให้เอง
thing related and not related
นอกเหนือไอ้ตัวเกี่ยวไม่เกี่ยวนั่นแหละ
by itself, it is going to be beyond those related,
นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดไปเอง
not related,
นอกเหนือพ้นไม่พ้นไปเอง
beyond not attached,
มันจะนอกเหนือทั้งหลงไม่หลงไปเอง
beyond and not liberated,
มันจะไม่เป็นทั้งหลงทั้งไม่หลง มันจะไม่เป็นตรงนั้นเลย
beyond delusion and no delusion.
เดี๋ยวมันจะนอกเหนือความเป็นเพื่อนนอกเหนือความเป็นพี่เป็นน้อง
And later
นอกเหนือความเป็นบุตรเป็นธิดา
it will be beyond
เป็นสามีภรรยานอกเหนือความเป็นไปเอง
being relative, friends,
下
sister and brother,
ความเป็นทุกอย่างทุกเรื่องทุกเพศที่มันสมมติขึ้นมาบโลกขึ้นมามันจะนอกเหนือไปเอง
比喻出来的 这些
all that we are created.
พอไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันดีๆแล้วก็เรียบร้อยเลยมันนอกเหนือความเป็นที่ถูกบโลกขึ้นทุกรูปแบบไปเอง
关联关联，它自然就
Either related or not related, it will be beyond all those that we made up.
超越掉各种。
แม้แต่องค์พุทธะแม้แต่พุทธะแม้แต่สาวกนะก็รูปแบบสมมติ มันยังเป็นรูปแบบวโลกรูปแบบสมมติอยู่มันจะนอกเหนือความเป็นเอง
The Buddhahood and the disciples form can be created, can be defined.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนะ มันจะนอกเหนือความเป็นศิษย์นอกเหนือความเป็นอาจารย์ไปเอง
超越老
ดังนั้นคำว่าศิษย์คำว่าอาจารย์นั้นมันเป็นภาวะสมมุติเป็นภาวะอุปโลกขึ้นเป็นสถานการณ์อุปโลก
那都是各种的
เป็นสถานการณ์สมมุติ
接受各种的状态出来，
แค่สมมุติแค่อุปโลก
而
ถ้ามันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนั้นนี้ก็เรียบร้อยแล้วมันนอกเหนือความเป็น
两
รูปแบบไปเอง
How that you have
จะได้ไม่ต้องมัวหลงปลูกต้องศรัทธาอยู่ ศรัทธาไม่ศรัทธา มันเป็นทิฏฐิงองแงทั้งนั้นน่ะว่าทิฏฐิเด็กๆงองแง
这个见解在哪？
The ideas. Childlike.
ศรัทธาไม่ศรัทธาศรัทธาไม่ศรัทธามันเป็นอารมณ์เด็กๆงองแง
Faith, it is still like emotions of children,
เรียกว่าอารมณ์ปรุงแต่ง
like cry babies.
อารมณ์สมมุติอารมณ์อุปโลก คืออารมณ์ทุกอารมณ์เนี่ยมันไม่เอาตัวมันเองอยู่แล้วไง
Every emotion itself doesn't
แม้แต่ว่าคุณสร้างศรัทธาขึ้นแต่ศรัทธาจริงมันไม่เอา เราสร้างความศรัทธาขึ้นแต่ความศรัทธาจริงมันไม่เอาเรา มันเป็นอารมณ์อนิจจังเป็นภาวะอนิจจังเป็นทิฏฐิอนิจจัง
But the ever-changing condition doesn't
เห็นไหม มันไม่เอาตัวผู้สร้างนะ
it doesn't
ไปสร้างมันขึ้นแต่มันไม่เอา ตัวผู้สร้าง
with the creator.
เราสร้างขึ้นแต่มันไม่เอาเรานะทุกอารมณ์เนี่ย ไม่ว่าศรัทธาที่เราสร้างขึ้นไม่ศรัทธาอารมณ์ไม่ศรัทธาที่เราสร้างขึ้น มันไม่เอาเรานะสร้างขึ้นมาก็ตามแต่มันไม่เอาเรา
The creator.
มันอนิจจังในตัวมันเองมันไม่เอาเรามีแต่เราไปเอามัน
Doesn't have it. But it's only us.
เสียมกันซะ มันก็ตัณหาเสียมนิฏฐิ
That is because we are many By the desire, misled
ศรัทธาไม่ศรัทธาศรัทธาไม่ ศรัทธามันตัณหามันเสี้ยมที่จริง
You have this idea. Faith.
ดังนั้นก็ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
So those not related to either related or not related.
เรียบร้อยเลย นอกเหนือทั้งศรัทธาและไม่ศรัทธาไปเอง
You dissolve both faith and no faith.
ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
So that you won't have to work on anything.
ถ้ามาอยู่ แค่ศรัทธา ไม่ศรัทธาก็เหนื่อยอยู่นั่นแหละ
You still attached to having faith and having no faith. You are still working for something. You are still tired.
ปรุงแต่งอารมณ์ชอบไม่ชอบขึ้นมาเนี่ย
You create this idea.
อารมณ์พวกนี้มันไม่เอาผู้ปรุงแต่งเองมันไม่เอาผู้สร้างเองอ่ะมันก็แล้วไปของมันธาตุอนิจจัง
Like and dislike. This emotion doesn't belong to the creator.
เจตแล้วมันชั่วคราวมันตลอดเวลามันชั่วคราวของมัน
Everything happens
ตลอดเวลา
and is gone. Impermanent.
วันนี้ก็แล้วกันวันนี้นะ ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยลูก เรียบร้อย ไอ้ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยเรียกว่าคลายทิ้งคลาย แต่ถ้าลองไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเนี่ยเรียกว่าคลายช่วยสังสารวัฏ
如果说
ฟังไว้ดีๆนะ
无关的，无关本身的话，对。
แต่ละประโยคเนี่ยมันมีรหัสในของเขา
每一句话都是
ถ้าจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนี่เรียกว่าคลายทิ้งคลาย
都有一些关联有关，这样子叫做开放这个开放。
แต่ถ้ามันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไว้ด้วยกันเนี่ย
如果不关的关联好，不关联好，就帮着
เรียกว่าคลายช่วยสังสารวัฏ มหากรุณาในประโยคนั้น
那句话中就是有大慈大悲，
ลองฟังดีๆ
所以好好的要听。
น้ำหลีประโยคไหนขึ้นมามีผล
你
อย่างไรน้อง
意念指哪一句话提出来有什么样的影响？
ตรัสรู้ดีๆ ทำไมแม้กระทั่งไม่เองอย่างเงี้ยมันดับตัวดับเองมันจบตัวจบเอง
这样的以后的熄灭的熄灭的本身
แต่ถ้าสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันกลายเป็นจบช่วยสังสารวัฏไง
如果这个关联不过的话，那翻转
ฟังไว้ดีๆนะ
已经在结束，
ฟังดีๆ
所以好好的听。
ฟังดีๆ จากไม่ตัวไม่เองเนี่ยรู้ไหมว่ามันจบตัวจบเอง
人对于出家出的那你知道吗？那是结束的结束的本全部的停止本身，
ยุติตัวยุติเองมันดับล้างตัวดับเอง
那熄灭心底的熄灭的本身，
มันยังแค่ตัวมันเองอยู่ฟังดีๆนะ
那还
มันยังเฉพาะอยู่ไง
在还专注，
นิโรธเฉพาะนิพพานเฉพาะ
还是熄灭的专注，
ฟังดีๆมันยังแค่นี้อยู่ไงยังแค่นิพพาน
只是
ยังแค่นิโรธยังแค่ดับแค่จบอยู่ฟังดีๆ
熄灭，还仅是熄灭，只是结束。
แต่ถ้าสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันขยายออกเลย
如果这个会不过的话，那
มันกลายเป็นจบช่วยสังสารวัฏมันเป็นประโยคแห่งมหากรุณา
变成翻转龙婆世尊结束，变成大慈大悲的层次。
เพราะมันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองนี่เขาเรียกมันจบตัวจบเอง
关的话，那结束的结束的本身，停止的停止。
มันยุติตัวยุติเอง แต่ถ้ามันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่ก็เรียบร้อยเลยมัน
关无关好，
คลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏเลยเรียกว่าไร้ร่องรอยล้างสังสารวัฏเลย
关联好，那消散
ฟังดีๆใช้ประโยคไหนมีผลอย่างไร
去听什么事情，你念什么，你要好好的听好，有什么样的那个果。
ฟังดีๆ พอไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวแล้วมันอยู่แค่ไม่เกี่ยวไม่ได้ไงมันเลยนั้นไปอีกมันกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปแล้ว
已经被关注过，已经是没有边界了。
อย่างสิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ว่างไม่ว่างอย่างเนี้ยมันจะไม่อยู่แค่ว่างแล้วไง มันกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปแล้ว
变成没有边界。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ว่างไม่ว่างสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปแล้วไง
那些空与不空，那已经
กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างสังสารวัฏไปแล้วเรียกว่าไปมหากรุณาประโยคประโยคแห่งมหากรุณา
没有边界的，已经变成环境边界变成那一句话已经变成大慈大悲，
มันไม่ใช่แค่ว่าง
而不只是在空，
มันไม่ใช่แค่ว่าง
不只是空，
แต่แค่ว่างมันก็แค่ไงยังแค่อยู่
在空的话呢，还是有局限。
ฟังดีๆแล้วก็ใช้ให้เป็น
听好了，然后要会用。
จะแค่จบหรือจบช่วย จะแค่ยุติหรือจะยุติช่วยไปด้วย จะแค่ดับหรือดับช่วย ฟังดีๆ แต่ละประโยคมันมีอิทธิพล ในประโยคนั่นเองอยู่แล้วมันเป็นกำลัง กำลังเฉพาะกำลังหรือว่ากำลังนี้มันแผ่ไปสารออกไปในวัฏฏะหรือมันเฉพาะอยู่ในกำลังนั้น ดับเฉพาะดับอยู่หรือเปล่า ถ้าดับเฉพาะดับเราก็ต้องล้างเฉพาะดีๆ อย่าแค่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองอย่าแค่ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองอย่าแค่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง อย่าแค่ อย่าแค่ อย่าแค่ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองอย่าแค่ ถ้าแค่แล้วมันเฉพาะ อย่าแค่ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว แม้ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวในไม่เกี่ยวนั่นแหละ แล้วมันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปเอง